ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับกับ EP ผ้าสตาร์ไลท์ที่เป็นรุ่นใหม่ๆของร้านเราตัวนี้ชื่อว่าผ้าสตาร์ไลท์เลื่อมเนื่องจากมันเป็นพื้นสตาร์ไลท์นะครับแล้วก็มีตัวเลื่อมประดับเป็นลายคลื่นทั้งผืนนะครับสวยงามแบบนี้มันเลยชื่อว่าผ้าสตาร์ไลท์เลื่อมนั่นเองมีสีหลากหลายสีตามวิดีโอนี่เลยครับผมหน้ากว้าง60 นิ้ว ราคาเพียงเมตรละ 85 บาทเท่านั้นแต่ถ้าลูกค้าใช้เยอะถูกลงแน่นอนทักแชทหาแอดมินได้เลยครับที่ @sitttextile ส่วนคุณสมบัติไม่ได้เป็นผ้าสตาร์ไลท์ที่เป็นคล้ายๆสตาร์ไลท์เรียบของร้านเราที่เป็นรุ่นแรกสุดเลยครับมันจะไม่ค่อยหนามีความโปร่งอยู่ในตัวนะครับต้องใส่ซับในใช้คู่กับซับในยืดของร้านเราก็ได้ หรือว่าจะเป็นผ้ายืดตัวใหม่ที่ชื่อว่า DTY เป็นซับในยืดเนื้อหนาของร้านเรามีขายที่ร้านเราที่เดียวเท่านั้นตัวนี้ก็มีความยืดหยุ่นอยู่ที่หน้ากว้างครับส่วนความยาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยยืดยืดหน้ากว้างรับรองลูกค้าถูกใจแน่นอนอย่าลืมครับชอบผมชอบเครื่องผมชอบ SITT Textile กดใจกดติดตามไปด้วย